ขอกรับนมัสการคูบาเนาะมื่อนี้ขน้อยมีโอกาสได้มาถามเนาะเรือว่าสนทานธรรมน,ำ,นำพันเตเนาะ uh huh. ซึ่งค uh huh. ำถามก็เป็นคำถามที่นี้มูคู่เนาะหรือว่าคนหู้จักได้มาถามขน้อยแต่ขน้อยก็ตอบไ่ได้เนาะก็เลยมื่อนี้ได้มี uh huh. โอกาสมาได้มาจำสินเรียว่าตานพระเนาะขน้อยก็เลยจะถือเอาคำถามเ่านั่นมาถามคูบาเนาะซ uh huh. ีแจงลวก็รายละเอียดเพื่อความกระจ่างแจ้งเนาะ คือข้าน้อยบวกเข้าใจบางคําถามกะจะได้เข้าใจตืมแล้วผู้ใดที่ยังเพื่อให้เข้าใจเนาะคือข้าน้อยนี่กะสิได้อ่านทําความเข้าใจไปใน,ในตัวเลยเนาะนเลยก็คือใลร่างคนกะจะบวกเข้าใจเนาะว่าคือคือเป็นยังจึงเข้าวัดเนาะและเข้าวัดนี่ได้ยังเนาะเออก็ขึ้นกับวชุดประสสค์ของของผู้นั่นมาไปไปแบบใดไปวัดมันได้ยังเปง็นยังจึงต้องไปวัดนะที่แท,ท้กันว่าเรื่องบุญเรื่องกุศลเน่ะนะ <Yeah. S 2> บกเข้า so วัดก so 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 ็ได้บุญได้กุศลด้วยกันอั้ให้เข้าใจคาว่าบุญกุศลนี้คือคุณงามความดีก่อนแล้วให้เข้าใจคําว่าวัดนะก็คือบนเขาไปเข้าไปก็คือวัดวาอารามเป็นบนเที่ยวบาที่ควรสักการะคนบูชาเป็นบนที่เามาเวมาให้ใจจิตในสงบเย็นใจนะเวลาไปเห็นคูบายอาจารย์กับการที่ไปเห็นมอคัมมอลามันต่างกันนะการที่ไปเห็นเทคไปเห็นบากับการที่ไปเห็นวัดเนี่ยมันต่างกันในการที่ความรู้สึกความรู้งึกนั้นนั้นแ่การที่เยาไปวัดเนี่ยนะ ก็คือว่านอะไรว่าบุคคลนั้นจะเขาจะเอาจุดประสงค์แบบไหนบางคนเข้ามาของเธอเอาเราเอาเบียร์ยังไปกินวัดกรมีเลยเห็นปะบางคนก็ไปไปสร้างคุนน้มความดีบางคนก็ไปนั่งสมาธิบางคนก็ไปให้ทานบางคนก็ไปฮักษาสนลบางคนก็ไปนั่งเออน่าฟังธรรมใชนไหรือสนทนาธรรมนั่นอันนี้ก็จะให้ดทห้เขานั้นเกิดประโยชน์ในการเข้าวัดและการเข้าวัดนั่นก็จะได้พบปะครูบาอาจารย์นะได้เห็นครูบาอาจารย์ก็เกิดบุญเกิดกุศลทางจิตทางใจ <น>ได้เห็นภูมิศิลเหรอครับแม่นะได้เห็นภูมิศิลนเหบ่ได้เห็นครูบาอาจารย์เสดภูมิศินลนละไก็โอกาสของเขาก็จิตใจเขาบางคนกวนก歪นะเข้ามาวัดก็จิตใจก็อ่อนโยนอย่ตอนนั้นเลยอ,อันนี้คือลักษณะว่าเข้าวัดแล้วมันจะได้อย่างคือได้ความสุขใจเย็นใจสบายใจ <ừ> มันบไดประเภทนี้นะถ้าเข้าไปเนอะมีแตย่ยงพานซื่อๆนะเอออันนั้นยังประจันก็เป็นกันเข้าวัดโดยแท้จริงการเข้าวัดโดยแท้จริงคือการที่เข้ามาแล้วได้ประโยชน์ของการที่เออเขาได้มาให้ทานมาได้มาฮักศรี มานังฟังธรรมมานังภาวนา,านันังสมาธิอันนี้ตั้งหากที่เอิ่นว่าเป็นการเข้าวัดที่ใดยังคือได้กุศลนั่นเองได้ได้สึ่งความสุขใจสบายใจเป็นอย่างจช่ตตองเข้าวัดก็คือเวลาอายุเพื่อนอยู่สานเนี่ยน,นะบางคนชิดทดหูนี่บางเธอกบ่ฮู้วิธีแกนะ่เดี๋ยวบ,บัดนี้นเขา้าไปวัดนล่นนะไปสนทนานรมนาคกุบาอาจารย์เสร็จก็ให้ได้เขานั้นมีทางออกคนเดียวน,นี้นสลายเป็นโรคประสาทน,นะนอน,นวหล,ลับคืดหลายเวียกหลายคนเหย่ยดงานร้ายคืดน้านั้นคึดนําสิ่งนั้นคึดนําสิ่งนี้มาแต่ว่าเย เขามีโอกาสได้เข้าวัดเข้ามาได้เข้าวัดเขาที่จิตใจเย็นสบายเนี่ยเออมผ่นคลายนอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งว่าเป็นอย่างจีิงตองเข้าวัดโดยมันเข้ามามันมาบรรเทาในจุดนี้เลยได้ความสงบเนาะได้ความสงบได้พบสัตบุรุษเนาะได้สัตได้พบสัตบุรุษแล้กก็คือข้อบาจารแวเนอะก็ได้ฟังธรรมมาฟังธรรมเนาะกจิตใจเบิกบานเนาะและบางคนนี่ยังไปคิดว่าเออการเข้าวัดนี่ทำไมต้องมีเงินก่อนแลจึงจะเข้าวัดไหนเขาคิดว่าการที่เข้ามาวัดแลวต้องมีเงินเขาคือจะซีซั่น ขาคิดว่าการทําบุญเนี่ยต้องอาศัยเงินด้วยข้าน้อยก็ได้ยินหลายคนเนาะว่าบุมมีเงินบุกล้าเข้าวัดก็อันนี้เป็นความคิดของของบุคคลนั่นเองโดยที่แท้เนยนะเป็นว่าถ้าบุมมียังให้ถานก็มาหักศาสินเป็นว่ามาหักศาสินบุต้องเสียเงินจากคลิปบุ้ต้องเสียวัตถุนีงจากคลิปมาหักศาสินหามาสมทานมา่งสมาธิเจริญอานาปานสติโดยคือบางที่รเข้าไปวัดเนาะยามันสินอย่างกันมี อันน่ะซองพระปลาแพร่สินะตะลอดอันนี้ก็บบมีเงินระโบกล้าเข้าไปเออันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งอันอาจจะเป็นบางเขตอันนี้ก็เคยเห็นเคยเห็นแต่ว่าอยากให้ออกต้นยมทั้งหลายได้เข้าใจว่าการเข้าวัดนี่โบ,บ,บจําเป็นจะต้องว่าเออเต็งต้องรวยต้องเข้าวัดกระสันตายก่อนได้สันอย่างมานรวยตายก่อนได้สันบ่มีโอกาสได้เข้าวัดได้ด้วยเห็นเวลาดังนั้นการเข้ามาวัดเนี่ยมาบ่มหยังให้ท่านกับมาซัสสินมาภาวนามาฟังธรรม เล้<ม> <ừ. S 2> พวกนั้นบริสเชิงกงนจะคีบเลย<อ>บริสเยงกัินจะคีปเลยเห็นว่าได้ประโยชน์หลายกว่าการให้ทานซะอีกสิ่งน,นี้จะเป็นสินสินงอย่างข้าน้อยมาอาจารย์สินงห้าก็ได้สินงแปดก็ได้ที่ทางวัดมันบร <ừ> ิจากันอกม,มันขึ้นกับเฮาปฏิบัติได้ขึ้นกับเฮาสมถานอ๋อสมมติว่าเขาอยากเขาอยากเขาอยากไปวัดนี่เขาเขาไปเป็นนอนค้างก็ได้เนาะได้ได้บิดอ๋อได้บิดเนาะค้างจำศีลก็ขึ้นกับบางวัดบางวัดก็ขึ้นกับบางวัดว่าวัดนั้นคนเปิดโอกาสให้คนนี่ได้มาปฏิบัตินอนค้างบ่อบาง <อ>บางวัดทีเอิ้นว่าเฮใดเฮาโชคดีก็คือเหตุใดเขามาได้มาจำศีลเนาะ<ล>มาหนังภาวนามาฟังทรม,มาสนธนาธรรมในที่สุดก็นี่แหละขอดีของของการเข้าวัดนะแล้วเข้าเพื่ออย่างก็เข้าเพื่อได้สิ่งนี้แหละเฮ<อ>าบ่บเข้ามาวัดเฮาก็จะบบเห็นในสิ่งนี้แล้วก็จะบบหัวธรรมะเป็นอย่างบางคนหรือมีแต่หูแต่บบเห็นตามที่เป็นจริงมันบาฮห้เด็กน้อยก็หูสินหาเด็กน้อยก็ท่องได้แต่ว่าธรรมะเด็กน้อยเข้าใจในสินหาโดยลึกซึ้งบอ แพ่นน<ม>ถ้าอยากเข้าใจจุดน,นี้<ม>ก็ต้องเข้าไปหาครูบ,บาอาจารย์<ม>แล้วก็ปฏิบัติโดยแท้จริงกัน,นแล้วการปฏิบัตินั้นบางครั้งบบตองเข้าวัดก็ได้ยูเฮือนก็ได้แต่ว่าต้องอาศัยครูบ,บาอาจารย์ในเบื้องต้นเป็นที่แนะนําก่อน<ม>ต้องต้องเข้ามาวัดก่อนในเบื้องต้นต้องผู้จักวัดก่อนการบบเข้ามาวัดผู้จักวัดแล้วการพูดป,ปฏิบัติจะบ,บงางครั้งก็ลงทางได้บางเถื่อนะจะจะมีอันแบบว่าลักษณะอันจะมีบางจําพวกเนาะโอ้บ่าต้องไปวัดดอกปฏิบัติอยู่งัอนก็ได้ จำสิ่อยู่งานก็ได้ฟังทมอยู่งานก็ได้สินะจะจะมีจะมีจำพวกนี้พันเตมีคำแนะนําจังไดที่แท้ความรู้สึกของการเขาวัดกับการปฏิบัติอยู่เงอนต่างกันแล้วการยูวัดเคอเอิ้นว่าเวลาเฮาเวลา,เามาปฏิบัติยูวัดเนาะวเวลาเขาเก็ความสงสัย่างเขาสมามรถถทมครูบาอาจารย์ได้โดยตรงหรือปฏิบัติแบบใดบ่ถึกบ่ตองนะมีคนแนะนําให้แล้วก็มีคู่ติธรรมอีกให้เฮามีกําลังใจกัรเฮาป,ปฏิบัติอยู่ือนได้บ่ได้ ก็คือเขาผู้เดียวนั่นแหละโดดเดียวนั่นแหละนะบางเธอเกิดความปฏิบัติไปแล้วเกิดความสงสัยมันก็ค้างค้างไปลไปต่อไปล้อีกอย่างนี้นนแล้วปฏิบัติอยู่เฮือนกับอยู่วัดเนี่ยได้บุญซ้ำกันหรือต่างกันคือกัน,นแต่ว่าขึ้นกับว่าความรู้สึกเขินหรืความรู้สึกฟิลลิ่งนะมันจะแตกต่างกันหรือสถานที่ และความที่เอินว่ามันเชื่อเขามีกำลังใจในการจะเห็นปุปปะมูคู่แนวที่ทำทั้งหลายต่างกันจนมีกัลยาณมิตรเนาะคันเนาึกต้องเป็นมูขนาดมันก็เกิดความอิ่มใจเนาะตึกา้ใจที่แท้ยู่วัดกระได้บุญยู่เฮือนกระไดบุญยู่ที่ทำงานเฮือนสารบันซองได้บุญบิดราจิตใจให้เป็นบุญก็คือทาจิตใจอยู่กับในเอินว่าระนึกการให้ทานระนึกการทักสัตยินระนึกว่าระนึกการภาวนาในการฟังธรรมยัน แต่ว่าชุดเริ่มต้นก็คือต้องมาวัดก่อนเนาะมาให้มาเฮียนหู้องใส่เนาะฉันว่าฉันมาพอกจะเป็นตำรวจจ้ะนะพอกก็ต้องไปเฮียนจากความเป็นตำรวจก่อนบ่มันปรยุ่เฮื่อนเราเป็นตำรวจได้บ่ไงบุ๊ยพยอม์หับกันเจ้าจบในเฮื่อนเาเป็นเเป็นตำรวจตอนการที่จะเป็นตำรวจเ้าก็ต้องไปเฮียนอยู่บนเขาสอนตำรวจก่อนแล้วจาจึงกลับมาอยู่ในจำการยุสัยก็ได้าเขายอมหับแล้วออันนี้กันถ้าอยากปฏิบัติทีกต้องหู้จากวัดก่อนวัดแม่นอย่าง เป็นยังเงตอนเข้าวัดต้องหุ้จักรก่อนคือคือขาน้อยรู้สึกว่าการการเข้าวัดคือคือเขาสุนทนาธรรมในปัจจุบันนี่เนาะอันอันลากๆที่เขาน้อยสัมผัสได้ก็คือมันเงียบเนาะนเนาะในเนาะนี่แหละเป็นเวเขาไม่เห็นสถานที่รื่นรมย์ปันนี่มันก็ดเฮาเป็นสุขใจละยังบ่ท่านได้เห็ดอย่างนังก็สุขใจละมันต่างจากการที่เฮายุ่เฮือนซันคื่ิงมันจะต่างกันดโยยะ